เสียให้ค่ะ เนื่องด้วยปัจจุบันปัญหาการข่มขืนกระทำชำเราและล่วงละเมิดทางเพศ ถือเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมไทยอีดอก เพราะฉะนั้นอีช้างเนี่ยอยากจะเป็นส่วนเล็กๆอีสัตว์ที่ช่วยสังคมอีดอกทองอย่างน้อยถ้าเกิดว่าอีช้างทำกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยก็จะลดจำนวนอาชญากรไปได้หนึ่ง โอเคนะคะ อีดอกกิจกรรมครั้งนี้ของอีช้างเนี่ยก็จะใช้แบบว่าให้น้องๆเนี่ยเขียนชื่อ chang larkyed เป็นภาษาอังกฤษมาเนี่ย chang larkyed เขียนมาแล้วก็เอาไปถ่ายตามสถานที่ต่างๆหรือว่าท่าทางต่างๆอีสัตว์ด้วยท่าทางที่แบบว่ากวนตีนน่ะที่สุดเท่าที่มึงจะทำได้น่ะอีหน้าหีมึงจะไปถ่ายส้นตีนแตกตรงไหนมันก็ได้อีควายมึงจะไปถ่ายบนหัวส้วมบนชักโครกหรือว่าจะปีนไปอยู่ถ่ายอยู่บนยอดเมรุก็ได้อีควายแต่ให้เห็นป้ายว่า chang larkyed กับมึงด้วยให้เห็นหน้าด้วยนะคะอีสัตว์ส่วนของรางวัลที่คุณน้องจะได้เนี่ยนี่เลยค่ะส่งมาแล้วค่ะ import มาแล้วค่ะเป็นแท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 น สัตว์หลายคนงงว่าอะไรอีหน้าหีฮัลโหล ไม่ว่างอ่านคลิปอยู่อีดอกไม่ใช่โทรศัพท์ค่ะอีสัตว์มันคือหีกระป๋อง ไหนอีหน้าหีแล้วไม่ใช่แจกแบบของกะโหลกกะลาปาจิงโกะนะคะของคลองถมสะพานเหล็กอีสัตว์ระดับอี chang larkyed ไม่แจกค่ะอีช้างแจกของญี่ปุ่น นี่ดูด้วยข้างในเป็นเนื้อเจลลี่ ใส่อีดอกแน่ๆดึงดัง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 อีสัตว์ส่วนชะนีเนี่ยอีสัตว์กูเห็นบนมันเหลือเกินอีดอกทองบอกอีเจ๊สองมาตรฐานอีสัตว์แจกแต่ผู้ชายอีควายและชะนีอย่างหนูจะเล่นได้ยังไงอีหน้าเหี้ยให้อีสัตว์มึงก็เล่นได้ค่ะถ่ายมาได้อีดอกถ้าเกิดว่ามึงได้ของรางวัลเนี่ยอีชาติหมามึงก็เอาไปโขกให้ผัวมึงสิอีหน้าหีเข้าใจไหมอีควายหรือว่ามึงจะอับปีมากกว่านั้นน่ะอีสัตว์มึงก็เอาไปโขกหีตัวเองเล่นน่ะอีควายโอ้โหดีดีหาว่ากูเอาของรางวัลมาล่อใจผู้ชายอีสัตว์อีดอกนี่แต่เก๋มากเลยนะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูว่า มันฟินมันอะไรยังไงน่ะลองดูแล้วกัน
ซอยเสียวเสียวเสียวตอนซอยเสียวตอนซอยเสียวเสียวที่สุด
ใส่เข้าไปอย่างนี้ ใส่อย่างนี้นะคะแล้วก็โขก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 
เสียวเสียวเสียวที่สุด
อีดอก ฟินเวอร์แล้วจะบอกว่านี่ถ้าเกิดว่าได้รางวัลแล้วนะเดี๋ยวอีช้างเนี่ยจะตัดไอ้นี่ให้ จะถ่ายสติกเกอร์เป็นหน้าตัวเองแล้วแปะอยู่ข้างหีกระป๋องอีสัตว์เวลามึงใช้มึงจะได้เหมือนกับว่าร่วมเพศกับกูอยู่ มันจะเพิ่มความฟินเป็น2เท่าโอเคนะคะ เดี๋ยวพอดีมีหลายคนเนี่ยถามกูมาว่าอีเจ๊หนูไม่ได้เป็นเพื่อนกับเจ๊ในเฟซเนี่ยหนูจะร่วมเล่นกิจกรรมได้ไหมกูบอกได้เลยนะจุดนี้ทุกคนสามารถเล่นได้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยกูจะเปิดโพสต์ไว้โพสต์หนึ่งชื่อโพสต์ว่ากิจกรรมแย่งชิงหีกระป๋องโอเคนะคะเสร็จแล้วเนี่ยพวกมึงเนี่ยก็เอารูปที่พวกมึงถ่ายเนี่ยรูปอับปีสีกระบาลสีกะโหลกเนี่ยอีดอกเอามาคอมเมนต์ไว้ใต้เม้นต์คอมเมนต์รูปภาพเนี่ยใต้เม้นต์แล้วกูจะเลือกดูว่าคนไหนเนี่ยโดนคอมเมนต์อีดอกทองด่ามากที่สุดโดนประนามหยามเหยียดมากที่สุดโดนกดไลค์มากที่สุดอีสัตว์หลักการตัดสินง่ายๆอีควายเหมือนนางสาวไทยในอีสัตว์กูก็ต้องตัดสินตามหน้าตาของกูถูกไหมล่ะกูเป็นคนสวยกูก็ต้องคัดแบบนางสาวไทยอีสัตว์คัดอีดอกทองหลังจากโพสต์มาแล้วเนี่ยกูจะคัดเหลือ3คนสุดท้ายและ3คนสุดท้ายเนี่ยจะมีกิจกรรมต่อเนื่องอีกนิดเดียวดูหน้ากูด้วยว่านิดเดียวโอเคนะคะ เหลือ3คนสุดท้ายจะจัดแล้วก็อีกนิดเดียว เสร็จแล้วเนี่ย ไอ้พวกน้องๆเนี่ยก็ว่าเจ๊จะจัดถึงเมื่อไหร่ดอกทองก็จะจัดถึงวันเสาร์หน้าจะมาตัดสินกันโอเคนะคะแล้วก็ช่วยแชร์กันไปด้วยอีดอกมาเกียนกันค่ะสนุกกันโอเคนะคะรู้เรื่อง5 4 3 2แยก บอกก่อนกูเซ็กซี่ไหม กูเซ็กซี่ไหม แยก